มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆ เก็บเป้ากางเกงยีนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการให้ช่างเก็บเป้าขึ้นนะคะ อันนี้คือเน้นแบบอยากได้ขึ้นเยอะๆเลยนะคะแต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ การที่เราจะเก็บเป้าเราต้องดูที่ต้นขาเป็นหลักนะคะ เพราะอะไรนะคะถ้าเกิดว่าต้นขาเต็มน่ะมันจะเก็บเป้าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้นขามันเหลือมันก็จะเก็บได้พอประมาณนะคะ ยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือต้นขาคนกับขากางเกงนี่แทบจะพอดีกันเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็เลือกที่ต้องการให้เราเก็บนะคะ ทำอะไรไม่ได้ก็เก็บตามคำสั่งเขาประมาณนั้นนะคะ อันนี้คืออยากได้ขึ้นแบบเยอะๆนะคะแต่ว่า ดูแล้วคือเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็จะขึ้นให้พอประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไล่ลงมา หาช่วง ด้านล่าง ถ้าเกิดว่า ช่วงต้นขามันเหลือมันจะไล่ได้ยาวนะคะแต่ถ้าต้นขาเต็มนะคือไล่ได้ยากมาก ก็จะได้พอประมาณเพอๆอันนี้เก็บไปคืออาจจะใส่ไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกที่จะเก็บก็เก็บให้นะคะ แล้วก็ย้ำว่า ถ้าใส่ไม่ได้คือไม่รับผิดชอบนะคะเพราะ ช่างเตือนแล้วแต่ลูกค้าไม่ฟังนะคะ พอเราเก็บเสร็จแล้วเราก็ทำการตัดผ้าส่วนเกินทิ้งไปนะคะถ้าเก็บไว้เยอะมันก็จะล้างเป้านะ จากนั้นเราก็ค่อยเอาไปทับคิ้วกลับให้มันเหมือนเดิม ถ้าเป็นงานตะเข็บห่อนะคะเราต้องตกลงพูดคุยกับลูกค้าให้เข้าใจก่อนที่จะลงมือทำว่า จะห่อกลับไหมหรือว่าจะโค้งเปื่อยนะคะอันนี้ต้องตกลงพูดคุยกัน ราคางานแก้นะคะเริ่มต้นได้ตั้งแต่50 บาท 60 บาท 80 บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ ตรงตะเข็บหนาๆก็ใช้มือหมุนเอานะคะ ย้ำนะคะว่าการเก็บเป้ากางเกงยีนนี้เป็นอะไรที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะกางเกงยีนมันจะไม่มีเป้านะคะมันความโค้งเป้ามันจะน้อยมาก ถ้าเราเก็บไปมันจะนั่งไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เรานั่งลำบาก พอเราทับคิ้วออกมาแล้วก็กลับตัวกางเกงออกมาดูนะคะเป้ามันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็แทบจะไม่เหลือตรงโค้งซีบแล้วนะคะ เห็นไหมโค้งซีบกับเป้าแทบจะติดกันแล้วนะคะ พับดูเป้าเนี่ยนะคะเนี่ยเป้ายื่นตรงเนี้ยเห็นไหมคะแทบไม่มีแล้วอันนี้คือ ถ้าคนตูดใหญ่นี่คือใส่แล้ว ล้างเป้าเลยนะคะได้ประมาณนี้